สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ท่านผู้ชมอยู่กับผมและอยู่ในเกมตลาดน้ำแห่งประเทศไทยเรานะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์การเล่น ออกสเต็ปตลาดน้ำให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ทุน500 บาทวันนี้นะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยหมุนแรกมา10ยัง มา ไหลวะ สุดยอดไปโอ้โหเต็มหน้า เป็นไงเป็นไงนี่แหละของจริง scatter 3ตัวปุ๊บปุ๊บ ตกมาอีกสักตัวน่าจะสวยงามมาก มาต้องมาตึ๊บตึ๊บ มาไหลมาต่อ เอาไงอีกตัวหนึ่งไปจัดไป โอ้โหน่าเสียดาย แต่ชิลอยู่ ยังชิลอยู่ <coughs> มา วันนี้มาสวยงามมาก สวยสวยจัด อุ้ยสวยงามตลาดน้ำสวยจัดสวย โอ้โห ใครอยากเล่นเกมตลาดน้ำตามผมช่องทางเข้าอยู่ปักหมุดเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ ถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับโอ้โหจังหวะนี้ 1,800 โอ้โหสวย สวยจัด 2,400 อ่ะสุดยอด ไปกันต่อครับ หลายสิบ สวย ไหลไป ไหลอีกรอบ เป็นไงไหลอีกรอบ ไหลอีกทีไป โอ้ยสุดสุดสุด ไหลอีก ไหลไป เป็นไงโชว์สเต็ป ปึ๊บ นี่ bet 30เองนะเนี่ย จัดไป อุ้ยอีกตัวหนึ่งต้องมาปะสวย บนขวาเข้าเป็นที่เรียบร้อย12หมุน scatter 4ตัว12หมุนไปจัดไป12หมุน โชว์ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว คมคมผมหมุนท้ายคมคมหน่อย ของคมหอมคม จะไปไหลต่อ ไปไหลไป ขึ้นแบบนี้ไหลอีกไหลอีก โอ้ย ไม่ไหลต่อ ไปครับอีก3หมุนสุดท้าย จัดมา จัดมาครับ จัดไป สวยงามจริงๆนะ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห น่าเสียดาย โอเคครับผมพอไว้แค่นี้แหละ แล้วก็ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ